นั่นผู้คุมธานอสนี่นะ
หมายความว่ายังไงผู้คุมธานอสมาได้ไงพี่ฝน
นั่นไงจริงด้วยผู้คุมธานอสที่เป็นสปังกี้นะ
เขาจับเราเข้ามาขังไว้ในนี้งั้นเหรอ
จริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะฉะนั้นฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจทำอะไรพี่ฝน
<laughs> เราจะต้องวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ไง
ไม่ต้องตัดสินใจแล้วออกเลยดีกว่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมที่นี่กลายเป็นสีม่วงหมดเลยนะพวกเรา
ก็ที่นี่คือที่ของธานอสอ่ะ
จริงด้วยแฮะนั่นไง เขาอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
เราหนีไปจากที่นี่กันดีกว่านะ
แล้วเราจะไปทางไหนอ่ะ
ต้องไปทางเดิมพี่ฝน
ไปทางเดิมไปทางไหนอย่างนั้นเหรอ
นั่นไงออกไปทางช่องแอร์
<laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมนายสองคนชี้ไปคนละทางเลยล่ะ
ก็ทางเดียวกันนั่นแหละ
ทางเดียวกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วทางเดียวกัน
เพราะฉะนั้นนี่เลยจริงด้วยเรามีช่องแอร์เพราะฉะนั้นสบายแล้ว
ไปก่อนเลยพี่เอก
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปก่อนได้ไงเราจะไปพร้อมกันต่างหาก
เดี๋ยวพี่เอกไปดูทางข้างหน้าให้นะ
ไปดูทางข้างหน้าก่อนใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
นี่ไงคุณธานอสเขาตามพวกเรามาของจริงอ่ะ
เขาตามมาเราก็ต้องหนีสิ
ใช่แต่แบบว่าข้างล่างมีกับดักสีม่วงอยู่ด้วยนะ
ฉันไม่มองหรอกกับดักเพราะฉันจะไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียว
กับดักสีม่วงถ้าเราตกลงไปมีหวังไม่รอดแน่นอนเลยเป็นหนามอีกต่างหากนะเนี่ย
นอกจากเป็นหนามแล้วยังเรืองแสงด้วยนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องกระโดดออกไป
ไปกันเลยดีกว่า
มาแล้วค่ะปุ๊กปิ๊กเราจะต้องรีบไป
กระโดดตามมาได้เลยพี่ฝน
ข้างหน้าเจออะไรบางอย่างหรือเปล่า
ไม่เจออะไรเลย
แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้คือประแจ
เราต้องเอาประแจไปเปิดประตูเหรอ
ประแจใช้สำหรับเปิดประตูนี่ไงจริงด้วย
เปิดเข้ามาได้เลยพี่ฝน
เปิดเข้าไปแล้วไปเลย
ข้างหน้านี่เป็นทางลงระวังด้วยนะ
ทางลงอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มาแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
เขาตามพวกเรามาแล้ว
เขาตามพวกเรามาแล้วอย่างนั้นเหรอฉันจะต้องกดปุ่มเปิดประตู
ขึ้นมาเลยฉันขึ้นมาข้างบนแล้วเห็นเปล่า
ขึ้นไปข้างบนแล้วอย่างนั้นเหรอ
พี่ก็ขึ้นมาแล้วเหลือแต่พี่ฝนคนเดียวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแล้วบันไดอยู่ไหนอะบันได
บันไดก็เลี้ยวขวาเจอแล้วนั่นน่ะ
เลี้ยวขวาเหรอ
ใช่แล้ว
เขาตามพวกเรามานี่นา
เขาตามไม่หยุดหรอกพี่ฝนต้องรีบมา
เดี๋ยวก่อนสิทำไมเขากระโดดตามมาได้อะ
ผมก็ต้องกระโดดได้อยู่แล้วเพราะผมคือธานอส
แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีไปทางไหนต่อ
ตามฉันมาทางนี้เลยจะเป็นประตูทางเข้าพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ตามเรามาแล้วนะ
ผมตามครับเพียงแต่ว่าผมหยุดแป๊บหนึ่ง
<laughs> นี่ไง เขาไม่ตามเรามาแล้วของจริงเหรอ
เราจะต้องไปทางนี้พี่ฝน
ไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงช่องแอร์นี่ไง
จริงด้วยเขามีช่องแอร์ให้พวกเราวิ่งหนีไป
ข้างหน้านี่ฉันว่าจะต้องเป็นห้องน้ำแน่นอน
ห้องน้ำเหรอ
ดูดิ
เพราะฉะนั้นฉันรู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนต่อ
ไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงเขามีลูกศร
จริงด้วยเขามีลูกศรนี่นะ
ใช่เพราะฉะนั้นไปกันต่อ
เราก็ไม่ต้องไปตรงอื่นแล้วนี่เปิดเลย
ใช่เปิดประตูแล้วก็มีพลั่วด้วยนะ
ฉันจะขุดลงไปแล้ว
ข้างล่างพวกนายเจออะไรบ้างหรือเปล่า
ข้างล่างนี่เป็นถ้ำบางอย่าง
เป็นถ้ำอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงพี่ฝน
จริงด้วยมีลาวาอีกต่างหากระวังให้ดีนะเราอาจจะไม่รอดก็ได้นะ
พี่ฝนกระโดดตามมาดีๆนะ
มาแล้วมาแล้วแล้วที่สำคัญที่นี่ดูเหมือนกับว่าจะมีกับดักบางอย่างอยู่ด้วย
มีก้อนหินที่เป็นสีม่วงกำลังกลิ้งมา
แต่เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ระวังให้ดีพวกนายกำลังจะหล่น
แล้วพี่ฝนลงไปได้ไงอ่ะ
นี่ไงข้างล่างมีน้ำ
พื้นหายอ่ะ
ใช่เราจะต้องว่ายน้ำไปกันต่อ
แล้วโดนหลอก
เราโดนหลอกแต่ว่าเขามีบันไดไว้ให้กับพวกเรานี่นะ
ยังดีที่มีบันไดไว้ให้ปีนขึ้นมา
ใช่แต่ข้างหน้าระวังให้ดี นั่นไง มีก้อนหินกลิ้งมา
ต้องระวังพี่ฝนเราจะต้องวิ่งไปตรงมุมทางซ้ายมือนั่นก่อน
มาเร็วเข้าตามพี่ฝนมา
รอด้วย
ระวังให้ดีนะก้อนหินกำลังจะวิ่งมาอีกแล้ว
เดี๋ยวพวกเราตามไปใจเย็น
ทางนี้ทางนี้ตามมาได้เลย
ๆมาเลยพี่เอก
ทางนี้มีที่แอบอยู่
มาแล้วมาแล้วใจเย็นทุกคน
นี่ไงเราสามารถแอบได้ระหว่างทาง
รอด้วย
ทางนี้เลยพวกเป๊กข้างหน้ามีลูกศรนำทาง
รอด้วยรอด้วย
และเพกอยู่นะ
กำลังตามมาใจเย็น
นั่นไงเจอแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคิดว่าข้างบนนี้น่าจะมีใครบางคนรอพวกเราอยู่อย่างแน่นอนแหละ
พี่เอกไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้หลบได้แบบหวุดหวิดเลย
นั่นไงจริงด้วย มีใครบางคนรอพวกเราอยู่
นั่นโกโกวานี่นะ
โกโกวาอย่างนั้นเหรอ
น่าจะใช่นะ
ใช่จริงด้วยระวังให้ดีนะเขาจะต้องไม่ให้พวกเราออกไปจากที่นี้อย่างแน่นอนแหละ
ฉันรู้ตามฉันมาตรงนี้มีสวิตช์อยู่
สวิตช์อย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
เปิดด้วย
นี่ไงจริงด้วยเขาตามพี่ฝนมา
เขาตามมาพี่ฝนจะต้องวิ่งไปทางนี้ทางซ้ายเนี่ย
ทางซ้ายอย่างนั้นเหรอ
มีบันไดขึ้นไปไหนนะ
มีบังไดบังไดอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
เจอแล้วสำเร็จ
ในที่สุดเราก็ผ่านขึ้นมาแล้ว
ใช่แต่ว่าบันไดที่นี่ ขาดหายไป
บันไดขาดงั้นเหรอ
ใช่บันไดขาดหายไปแล้วที่สำคัญเราจะต้องกระโดดขึ้นมาบนที่สูงด้วยนะ
ดูนี่สิคุณโกโกวาตามมาอีกอ่ะ
เพราะฉะนั้นรีบไปกันดีกว่า
เราจะต้องขึ้นลิฟต์ขนส่ง
นี่ลิฟต์ล่องหนเหรอเนี่ย
ล่องหนงั้นเหรอ
ใช่เป็นลิฟต์ล่องหนน่ะ
พี่เอกว่านี่น่าจะเป็นลิฟต์แก้วนะ
ลิฟต์แก้วเหรอ
ลิฟต์แก้วพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นลิฟต์แก้วเราก็ไปได้
ขึ้นไปเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนดูข้างล่างนั่นสิ
ข้างล่างมีอะไรพี่ฝน
มีหลุมอยู่
ถ้าเราตกลงไปนี่เราต้องไม่รอดแน่นอน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบไปนั่นไงพี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้านั่นด้วยนะ
นี่คือตู้เครื่องดื่มวิ่งเร็ว
ใช่ถูกต้องเราจะต้องวิ่งเร็วผ่านลาวาไป
กระโดดตามมาได้เลยนะพี่ฝนนะ
กำลังตามไปนี่ไงมาแล้ว
ฉันว่าฉันกระโดดหล่นนะเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่เหรอ
ไม่ต้องห่วงแป๊บเดียว
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนั่นไงฉันว่าฉันเจอนายแล้วล่ะ
เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ระวังให้ดีนะข้างล่างเป็นลาวา
เป็นลาวาแต่เรากระโดดได้ไกลไม่ต้องกลัวหรอก
นี่ไงเป็นลาวาตลอดเส้นทางเลยด้วย
รอด้วยปุ๊กปิ๊ก
มาแล้วมาแล้วตอนนี้พวกเราผ่าน
มาทางนี้พี่ฝนมีบันไดปีนขึ้นไป
มีบันไดสีชมพูอย่างนั้นเหรอ
ขึ้นไปจะต้องเจอทางออกแน่นอน
ทางออกจริงๆหรือเปล่า
ปกติแล้วเวลาขึ้นไปจะเจอห้องครัวนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ พี่ฝนคิดว่าที่นี่ น่าจะไม่ใช่ทางออกแล้วล่ะ
นี่เป็นห้องเก็บของอะ
ห้องเก็บของจะต้องมีบันไดอย่างแน่นอน
ฉันเจอแล้วบันไดล่องหน
บันไดล่องหนเหรอ
หลบหน่อยพี่ฝนหลบหน่อย
เดี๋ยวก่อนจริงด้วยพวกนายเจอบันไดล่องหน นี่ไงบันไดของจริง
รีบไปเร็วเข้าพี่ฝน
กำลังตามไปแต่ว่าตอนนี้บันไดหนักชะมัดล่ะ
บันไดติดกับประตูด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ นายเจอทางออกหรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก
ฉันเจอทางออกแต่ฉันยังกระโดดข้ามไปไม่ได้ได้แล้ว
นี่ไงเราจะต้อง วางบันไดไว้แถวนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไป
พี่เอกขึ้นไปเลยไม่ต้องรอ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนไปไม่ผ่าน
มาเลยพี่ฝนกระโดดตามมาเลยนะ
ไปไม่ผ่านจะต้องขยับบันได
ทำไมอ่ะ
กระโดดไปไม่ผ่าน
อ๋อกระโดดไม่เกาะบันไดได้ใช่เปล่า
ใช่ตอนนี้ผ่านแล้ว
ข้างหน้านี่เราจะต้องปิดวาล์วนะ
เราเจอปัญหาใหญ่แล้วคราวเนี้ย
ก็บอกว่าอะไรนะก๊อกน้ำร้อนเนี่ยเปิดออกอยู่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาทางปิดทั้งหมด3ที่ด้วยกัน
ข้างบนนี่มีที่หนึ่งนะ
ฉันว่าฉันเจอข้างล่างหนึ่งที่ละ
นั่นไงข้างล่างปิดเลย
ปิดแล้ว
แล้วก็อยู่ตรงไหนอีกสักที่หนึ่งนี่แหละ
ข้างหลังนี่ไงเจอแล้ว
จริงด้วยอยู่ตรงนี้นี่เอง
วาล์วที่2เราจะต้องปิดให้เรียบร้อย
ปิดเลยพี่ฝน
สำเร็จ
ต่อไปก็เหลือแค่ข้างบนเท่านั้นเอง
ใช่แต่ระวังให้ดีนะมีกับดักอยู่
กับดักอะไรเหรอ
กับดักข้างล่างไง
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
มีกับดักหนามแหลมคมนะ
ระวังกระโดดแล้วตกลงไปนะ
ปุ๊กปิ๊กนายผ่านไปได้ยังไงอะฉันยังไม่ได้ปิดเลยนะ
ก็ปิดให้หน่อย
<laughs> นี่ไง วาล์วสุดท้ายเรียบร้อยสำเร็จ
เมื่อกี้ลองกระโดดดูเฉยๆผ่านแล้ว
ผ่านไหมอ่ะ ผ่านแล้วนะตอนนี้ผ่านแล้ว
ตอนนี้ผ่านแล้วรีบไปกันเถอะ
ดูเหมือนกับว่าเส้นทางนี้จะอีกยาวไกลมากเลยนะ
กระโดดไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านเหรอ
กระโดดไม่ผ่านตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอแถวนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวขึ้นไปใหม่นะหล่นลงไปถึงข้างล่างเลย
ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กนายจะต้องกระโดดข้ามมาผ่านอย่างแน่นอน
ทำไมวันนี้ฉันกระโดดไม่ผ่านนะ
พวกเราอาจจะเหนื่อยก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันอ้าวแล้วพี่เอกไปไหนแล้วเนี่ย
พี่เอกไปรออยู่ด้านบนแล้วล่ะ
ก็ดีแล้วเหมือนกัน ทางนี้เลยทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
ปุ๊กปิ๊กหล่นลงไปเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ปุ๊กปิ๊กกระโดดไม่ผ่านแต่ไม่เป็นไรให้กำลังใจกัน
ระวังนะตรงนี้จะเป็นพัดลมนะ
พัดลมอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็ลมแรงมากเลยด้วย
ระวังให้ดีเพราะฉะนั้นพี่ฝนตัดสินใจไปก่อนคนที่หนึ่งก็แล้วกัน
ระวังด้วยพี่ฝนมีเลเซอร์ด้วยนะ
มีเลเซอร์สีชมพูแต่ว่าไม่ร้อนแฮะ
เป็นเลเซอร์นำทางเฉยๆหรือเปล่า
ใช่น่าจะเป็นเลเซอร์นำทางแล้วที่สำคัญตอนนี้พี่ฝนใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วด้วย
จริงด้วยเขาบอกทางให้เรารู้ว่าข้างหน้านี่จะเป็นทางขาด
ระวังให้ดีนะตอนนี้เรามาถึงเส้นทางที่มีบันไดอยู่
มาแล้ว
ผ่าน
ผ่านแล้วก็ขึ้นข้างบนกันดีกว่านะ
ใช่ตอนนี้เราผ่านด่านมาตั้งหลายด่านแล้วนั่นข้างหน้าคือใครกันนะ
สงสัยจะเป็นคุณธานอสนะเขาวิ่งตามมาแล้วพี่ฝน
แบบนี้น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูท่าทางเขาน่าจะหิวนะ
ทางนั้นทางนั้นนี่เลยต้องมีผลไม้ให้เขา
ต้องมีผลไม้แล้วก็ผักแสนอร่อยให้เขากินเขาจะได้อิ่มนะ
หลบหน่อยหลบหน่อย
มาทางนี้แล้วค่ะพี่ฝนเจอแล้วนี่ผักผลไม้แสนอร่อย
บรอกโคลี่แล้วก็สตรอเบอรี่ก็มี
ใช่แอปเปิลก็มาเดี๋ยวหลบแอบก่อนดีกว่านะ
ของฉันได้สับปะรดด้วยนะ
นี่ไงพี่ฝนแอบแล้วเรียบร้อยเขากินอิ่มแล้วก็กลับไปแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปด้านหน้ากันดีกว่า
นี่ไงเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางทางออก
แต่ว่าถ้าหล่นลงไปจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าตอนนี้เขามีลูกศรนำทางให้เราถึง3เส้นด้วยกันนะ
หมายความว่าถูกต้องแน่นอนใช่ไหม
<laughs> น่าจะใช่นี่ไงไปเลย
อ้าวแล้วพี่ฝนไปไหนอะ
เดี๋ยวมาใหม่
ทำไมอะ
<laughs> หล่นไปไม่ถูกทาง
มาให้ถูกทางมาตรงกลางเลยพี่ฝน
มาตรงกลางนะ
มาตรงกลางเลย
นี่ไงไปแล้วคราวนี้ผ่าน
ทางนี้ทางนี้เจอบันไดแล้ว
เจอบันไดเหรอ
เป็นบันไดทางขึ้นไปถึงทางออกอ่ะ
ถึงทางออกถ้าคราวนี้แล้วก็จะต้องเป็นทางออกของจริงแน่นอน
ถ้าเจอทางออกจริงๆแล้วก็เราจะต้องไปขนแผ่นเหล็กอีกหรือเปล่าเนี่ย
แผ่นเหล็กอย่างนั้นเหรอ
ขนตลอดเลยช่วงเนี้ย
ดูท่าทางนะที่นี่น่าจะไม่มีแน่นอนแหละ
ดีใจจังไม่เจอแผ่นเหล็กแล้ว
ไม่เจอแล้วของจริงแต่ว่า
เจอเลเซอร์แทน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเราจะต้องหลบเลเซอร์ให้ดี
พี่เอกขึ้นไปถึงแล้วนะทุกคนระวังตัวด้วย
ระวังให้ดีเลเซอร์นี้สามารถพาพวกเราไปไม่ถึงเส้นชัย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊กนะ
เดี๋ยวฉันขึ้นไปใหม่
เดี๋ยวพวกเรารอที่นี่ก่อนก็แล้วกัน
แล้วปุ๊กปิ๊กอะ
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่นะ
ใช่เดี๋ยวมาใหม่
ขึ้นมาเลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังไปใจเย็น
อ๋อนั่นไงฉันเจอแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็เส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะ
เจอทางออกแล้วหรือยังเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันกำลังขึ้นไปแต่ว่าเลเซอร์มีเยอะแล้วฉันก็มองไม่ค่อยชัดอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้านี้พี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นประตูทางออก
เนี่ยเหรอประตูทางออก
ใช่ประตูทางออกแต่เดี๋ยวก่อน ทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ
แล้วประตูไม่เปิดแล้วเราจะออกไปยังไงถ้าเป็นทางออกอ่ะ
ประตูไม่เปิดจริงด้วยทำไงดี
ทำยังไงกันดีทุกคน
แต่เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้านั้น เหมือนกับว่า น่าจะเป็นทางออก
แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะ
นี่ไงเป็นทางออกของจริงอ่ะ
เป็นทางออกจริงๆเหรอ
ใช่ เป็นทางออกของจริงออกมาได้เลย
งั้นเราก็กลับบ้านกันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยเราสามารถผ่านด่านทั้งหมดแบบสบายสบาย
รีบไปเถอะพี่ฝนเพกเรียกไปขึ้นรถแล้ว
นั่นไงจริงด้วยมีรถรับส่งออกไปจากที่นี่ด้วยแฮะ
เรากลับบ้านกันดีกว่านะทุกคน
ใช่กลับบ้านกันดีกว่า นี่เลยเราสามารถออกไปจากที่นี่ได้
ไปเลย
ไปกันเลย ไปแล้วผ่าน อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
ที่นี่น่าจะมีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
ปกติจะมีเฮลิคอปเตอร์พี่ฝน
เฮลิคอปเตอร์อยู่ทางไหนอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์อยู่บนภูเขาหรือเปล่าไม่รู้
บนภูเขาเหรอ
นี่ไงมีลูกศรด้วย
จริงด้วยเฮลิคอปเตอร์อยู่บนภูเขา
รีบขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์แล้วก็กลับบ้านกันเลย
นี่ไงตอนนี้พวกเราสามารถขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ได้แล้ว
ไปเลย
วันนี้พวกเราสามารถผ่านด่านมาได้แบบสบายๆแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายนั่นไงคุณธานอสมาแล้ว
บ๊ายบาย